ฮายสบายดี มื้อนี้เราจะไปเที่ยวสะหวันนะเขต ห่างจากตัวเมืองปากเซประมาณ240กิโลเมตรเด้อ ตอนนี้เรากำลังออกจากนครปากเซแขวงจำปาสัก จะไปพระธาตุโพน พระธาตุอีหังเนาะ ไปขอพร ไปเที่ยว มีบ่อนท่องเที่ยวบ่อนใดเราจะไปรีวิวให้เบิ่งเด้อ เบิ่ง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 เส้นทางกัน โอ้ มีฝนตกเล็กน้อย
ซุปเย็นมื้อนี้
ซุ่มเย็นซุ่มเย็นเด้อมื้อนี้นะแล้วฮอดปั๊มปตท.นาปงแล้ว นาปงแขวงสะหวันนะแขวงสาละวัน ร้านกาแฟ อเมซอน สบายดี ตอนนี้เรามาฮอดปั๊มปตท.ของเมืองคงแขวงสาละวันแล้วเนาะ เมืองคงแขวงสาละวันจะห่างจากตัวเมืองปากเซ60กิโลเมตร ก่อนที่เราจะไปสะหวันเราต้องแวะกินกาแฟก่อน กินกาแฟกินกาแฟ พักก่อนทุกคนพักกินกาแฟก่อน กาแฟก่อน มีปั๊มปตท.ปตท.เมืองคง
บุญบักสองโพด
เข้าสู่ตัวเมืองแขวงสะหวันนะเขตแล้ว การเดินทางมื้อนี้ฝนโปรยปรายตลอดระยะทาง อากาศดีสุดๆไปเลย วงเวียน กระบอง กระบองดังไฟ กระบองบักใหญ่ๆที่แขวงสะหวันนะเขต
รถหลายเนาะ
เป็นตัวเมืองของสะหวันนะเขต แล้วฮอดแล้ว ฝนก็เริ่มเซาฮอดสะหวันนะเขตแล้ว โอ้คันบักเบงคันบักใหญ่เลย <laughs> วงเวียนคันบักเบงสะหวันนะเขต ฮอดแล้วฮอดแล้วร้านประจำ ร้านอาหารประจำที่เคยมากินมาสะหวันแต่ละเทื่อต้องมากินข้าวร้านนี้
ลาวเฮา
ร้านลาวเฮาของแขวงสะหวันนะเขต
คนไทยมาหลายเนาะ
ฮายฮอดสะหวันแล้วเด้อมากินข้าวกินข้าวบัดนี้นะ กินข้าวพะแนงหมู กินแบบง่ายๆ เพราะว่าเรายังสิไปธาตุ อีหังอยู่ โอ้ดินแดนแห่งสะหวันนะเขตไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ ว้าวไดโนเสาร์จักโตนี่ สองโต ไดโนเสาร์ทางวงเวียนไป ธาตุอีหัง แดดเริ่มออกแล้ว แดดร้อนมากตอนนี้ตอน อันมาสะหวันนะเขตฝนตกมา แต่ตอนนี้แดดร้อนมากๆเลย ถึงแล้วนะคะ ถึงทางเข้าแล้วนะคะ นี่จะมีป้ายบอก ทางเข้า
คนไทยมาเที่ยวเยอะมาก
ทางเข้าพระธาตุอีหัง นี่มีรถทัวร์ นี่ รถทัวร์ของคนไทยนะคะ เยอะมากๆเลย
กิโลหนึ่ง
นี่ ทางที่เข้าไปใกล้จะถึงธาตุนะคะ ประมาณ1 กิโลเมตร ออกจากทางหลวงเข้ามา1 กิโลเมตรนะคะ นี่สภาพทาง จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทางสะดวกสบายค่ะ อ๋อ ร่มรื่นมากเลย นี่มีแต่ต้นไม้ธรรมชาติ ทางสะดวกสบาย ฮอดแล้ว ฮอดพระธาตุอีหังแล้ว หาที่จอดรถก่อน หาที่จอดรถก่อน แล้วค่อยไปเอาหมากเบัง หมากเบัง ไปสาระ อิหยัง ไปบูชาแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดพระธาตุอีหังแล้ว เฮาจะมาซื้ออันนั้น บักเบัง ธูปเทียนเนาะ เพื่อจะไปไหว้พระธาตุอีหังกัน บักเบังแน่ คู่เท่าใดบักเบัง?
คู่ 20,000.
คือกันหมดเลยบ่?
แม่น.
20,000 20,000 บักเบัง เอาสองอัน
ไม้เด้
เอาแต่บักเบัง งามเนาะ บักเบังเนาะ งาม ขอพร ขอพรพระธาตุอีหัง ขอให้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ มาธาตุอีหังอย่าลืมนะคะ มาให้พระอาจารย์เพิ่นผูกคอต่อแขนให้นะคะ
ເອົາສີຫຍັງ?
ເອົາອັນຈະເປັນກະຕຸ່ມສີແດງກໍໄດ້.
ຮ້າຍກວ່ານີ້ ຮ້າຍກວ່ານີ້ ຮ້າຍກໍດີກວ່າເກົ່າ ດີກວ່າເກົ່າ ກ່ອນເຈົ້າມາຄົບເມືອຜູກຄໍຕໍ່ແຂນ ມື້ນີ້ໄປໂລກຍົມມະທັດເດີ ສິ່ງບໍ່ດີລົມພັດລ່ອງໄປຕາມນ້ຳ ອັນໃດງາມແມ່ຍັບເຂົ້າກາຍາໃຫ້ເຈົ້າຊື່ນ ນອນດຶກດື່ນຢ່າເຈັບປວດເນື້ອກາຍ ເຈົ້າໃຫ້ສົມຫວັງໃຫ້ສຸກ ທີ່ໝັ້ນໃນທຳພະເຈົ້າກ່າວ ມີອາຍຸຍືນຍາວ ມີຄຳໜູສ້າງເປັນບຸນແມ່ຍົມ ມີໂຊກໄດ້ໄຊ ບໍ່ເງິນໄຫຼນອງ ບໍ່ທອງໄຫຼເຂົ້າ ໃຫ້ເຕັມຖົງຖັງ ພະລັງໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນ ມີໂຊກໄດ້ໄຊເດີ ຢູ່ດີມີແຮງ ສູ້.
ມາธาตุอีหังอย่าลืมนะคะ มาให้พระอาจารย์เพิ่นผู
ເອົາສີຫຍັງ?
เอาอันจะเป็นกระตุ่มสีแดงก็ได้.
ຮ້າຍກວ່ານີ້ ຮ້າຍກວ່ານີ້ ຮ້າຍກໍດີກວ່າເກົ່າ ດີກວ່າເກົ່າ ກ່ອນເຈົ້າມາຄົບເມືອຜູກຄໍຕໍ່ແຂນ ມື້ນີ້ໄປໂລກຍົມມະທັດເດີ ສິ່ງບໍ່ດີລົມພັດລ່ອງໄປຕາມນ້ຳ ອັນໃດງາມແມ່ຍັບເຂົ້າກາຍາໃຫ້ເຈົ້າຊື່ນ ນອນດຶກດື່ນຢ່າເຈັບປວດເນື້ອກາຍ ເຈົ້າໃຫ້ສົມຫວັງໃຫ້ສຸກ ທີ່ໝັ້ນໃນທຳພະເຈົ້າກ່າວ ມີອາຍຸຍືນຍາວ ມີຄຳໜູສ້າງເປັນບຸນແມ່ຍົມ ມີໂຊກໄດ້ໄຊ ບໍ່ເງິນໄຫຼນອງ ບໍ່ທອງໄຫຼເຂົ້າ ໃຫ້ເຕັມຖົງຖັງ ພະລັງໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນ ມີໂຊກໄດ້ໄຊເດີ ຢູ່ດີມີແຮງ ສູ້.